สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ กูสุภาพไปไหมวะปกติไม่ค่อยสุภาพขนาดนี้นะโอเคนะครับก็เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคือ ในคลิปวิดีโอวันนี้คือผมจะมาเผื่อแบบมีใครเกิดปัญหาแบบนี้นะ ผมจะ ก็ทำคลิปสอนไปนิดนึงนะ เพราะว่าผมก็ไปหาข้อมูลมาแล้วนะครับ ผมหาข้อมูลมาจากช่องของคุณคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้ให้เขาด้วยนะครับ แปะนี่ครับช่องนี้อ่ะ ก็ถ้าถามว่า คลิป อะไรว่าข้อมูลที่ผมไปหามาก็คือเกี่ยวกับการที่เรานั้นสร้างเซิร์ฟ VIP ไม่ได้นะก็เพราะว่าสิ่งหนึ่งก็ที่สร้างไม่ได้ก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้นะแต่ผมจะยกตัวอย่างขึ้น map นี้นะ Universal Tower Defense นะสักอย่างหนึ่งอ้วนไม่ออกหรอกนะครับ ก็ นะพอเราจะมากดสร้างเซิร์ฟใช่ไหมปุ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเป็นหนึ่งรอก่อนที่เนี่ยกูโคตรช้าเลยเฮีย โอเคนะ แล้วกดปุ๊บนะเดี๋ยวผมจะพิมพ์ชื่อไปนะครับแล้วก็พิมพ์ไปนะครับพิมพ์อะไรไปก็ช่างมันเถอะนะครับกดสร้างปุ๊บนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็พอจะขึ้นอย่างนี้ปุ๊บนะครับ ผมมีวิธีแก้นะครับสำหรับมือถือนะใครที่อยากจะลองทำก็ทำตามได้นะ ถ้าใครอยากจะแก้ก็กูจะพูดอะไรของกูนะช่างมันนะครับเราไปเข้าเรื่องต่อไปดีกว่านะครับขั้นที่สองนะครับก็คือ อันนี้ก็จะ ถ้าเกิดว่า อันนี้หน่อยก็ ให้ทุกคน ขั้นตอนที่สองนะให้ทุกคนเข้าไปที่ Google นะครับนะครับ Google เสร็จปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวผมขอตัดภาพตอนที่ผมเข้าไปใน Google ก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคนเข้ามาใน
ขอดูพี
Google เสร็จแล้วเป็นพิมพ์ว่า Roblox อย่างนี้นะให้เรากดมาปุ๊บนะครับ ก็ถ้าทุกคนของทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแบบหน้าแรกมันจะไม่เป็นแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมโอเค จะเป็นว่าเปิดแอป Roblox นะครับ ให้เรากดว่า connect in browser นะครับกดปุ๊บนะ ช้ายังเน็ตกูโอเคแล้วครับก็ เข้ามาเสร็จปุ๊บใช่ไหมแล้วให้เรากดไปที่ เว็บไซต์ TikTok นั้นทำเป็นอย่างนี้ก่อนได้นะครับปุ๊บจะได้ง่ายกว่านะที่จริงคุณไม่ต้องเปิดก็ได้แต่ที่จริงคุณไม่เปิดก็ได้นะแต่ผมไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะเพราะว่าผมก็ต้องให้คุณไปกดที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะซูมก่อนไม่เห็นนะครับนี่ขีดสามขีดตรงนี้นะเปิดออกมาปุ๊บจะมีคำว่า จะแปลไทยทำไมเหรอเฮ้ยจะมีคำว่า inventory นะครับเห็นไหม inventory กระเป๋ากดออกมาปุ๊บนะครับจิ้มมาฟึบนะครับแล้วก็ให้เรามาที่ private server นะครับ ชึบแล้วกดจิ้มไปปั๊บนะครับ ชึบชึบ นี่นะครับก็จะเป็น map อะไรวะพูดอะไรกูจะพูดอะไรเฮ้ยก็จะเป็น map เอ้ยไม่ใช่นี่ก็จะเป็นเซิร์ฟวีที่เราสร้างไว้เราไม่ได้ลบนะเพราะว่าเซิร์ฟวีเราอาจจะ มีการเต็มนะครับ ก็เราก็สามารถลบได้นะครับ อันนี้คือผมจะยกตัวอย่างนะคือ อันหนึ่งนะครับอัน map ไหนที่ผมไม่ได้ใช้แล้วผมจะไปลบนะครับ ก็ ทำตามผมได้เลยก็ให้ทุกคนนั้นกดเข้าไปสัก map หนึ่งนะผมจะกดให้เป็น map อนิเมะ อันนี้แล้วกันอนิเมะอะไรวะ มันจะเข้ามาให้เราฟึบนะครับ พอกดปุ๊บมันจะเข้ามาตรงหน้าตรงนี้ให้เราเลยนะครับ ก็ทุกคนก็จิ้มมาที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ขั้นที่สองนะให้เรามาจิ้มตรงนี้ปุ๊บ จึ๊บนะครับ ก็ทำตามผมได้เลยนะพิมพ์หัวจัดเอแล้วก็ให้เราไป พิมพ์คำว่า นี่ครับปิดไปนะครับเห็นไหมทีนี้เราจะไปลองสร้างเซิร์ฟเวอร์ ให้ตรงที่ผมสร้างไม่ได้ตอนที่แล้วนะอันไหนว่าหายไปไหนที่ นะครับ ก็ให้เรากดเข้ามานะครับ มาเสร็จปุ๊บ ทำไมเนี่ยชอบจังวะนะครับแล้วก็ให้เราพิมพ์ อะไรไปก็ช่างมันนะครับ พิมพ์ปุ๊บนะครับ ทีนี้ เราก็จะสร้างได้เป็นที่เรียบร้อยนะดูนะ เห็นไหมก็คือสาเหตุที่เราสร้างไม่ได้ก็คือเซิร์ฟเวอร์ที่เราสร้างก็คือมันมีจำกัดนะก็เราก็ต้องไปลบด้วยนะถ้ามันสร้างไม่ได้เราต้องลบนะครับ ก็เพราะว่า <laughs> อะไรก็ไม่รู้กูจะพูดอะไรทำไมวะก็ ถ้าคลิปนี้ก็มีประโยชน์สำหรับทุกคนก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็คลิปนี้จะมีเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับ ไป